สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับฟาร์มเจริญทรัพย์นะครับผม อ่ะบรรยากาศหน้าร้านนะครับ เวลาเลิกงานแล้วนะห้าโมง แต่เลิกไม่ได้นะครับ ต้อง ปั่นปูนก่อนนะ ช่วยกันปั่นปูนครับ พนักงานของเรา ห้ามกลับบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวปูนไม่แห้งครับ อันนี้ต่อเติมด้านหน้านะครับ ที่มันเป็น เป็นหลุมนะครับ พอดี ขายเหล็กหมดนะครับ ขายเหล็กเส้นหมดนะครับ ก็เลย ได้จังหวะนะครับ เทพื้นนะครับ ที่มันไม่ได้ระดับกันน้ำมันขัง ฝนตกเกือบทุกวันนะครับ น้ำขังทำให้ เหล็ก นะครับ โดนน้ำนะครับ ดีนะครับที่เหล็ก ขายหมดไวนะครับ ไม่งั้นสนิมกินหมดนะครับ ก็เลยไม่รอช้าครับเหล็กหมดปุ๊บเทพื้นปั๊บเลยนะครับ วันนี้นะครับ ทั้งวันนะครับ เพราะว่าใช้ พนักงานที่ร้านนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ ตอนเย็นก็รอปั่นนะครับ ขัดมันนะ ใช้แรงงาน คนงานในร้านเลยนะครับทำกันเองนะครับ ไม่ต้องจ้างนะครับ ปูนเรามีเยอะหินเรามีทรายมีครับ ช่วงจังหวะนะครับ โอ้ ปาดหน้าเลยครับเนี่ย ลูกค้านะครับ จะค่ำแค่ไหนก็ลูกค้าเยอะเหมือนเดิมนะครับ บรรยากาศที่ร้านเอา อยู่บ้านนอกเราก็ประมาณนี้นะครับ สบายๆนะ กันเองนะครับ ไม่ต้อง มีพิธีอะไรมาก ไม่ต้องตามขั้นตอนเยอะนะครับ ไม่ใช่ว่าถึงเวลาพากันหายนะครับ ช่วงงานเยอะก็ช่วยกันอย่างนี้แหละครับนี่ <coughs> ช่วงไม่มีงานก็นั่งดู อ่า ไม่มีงานก็กลับบ้านได้เร็วนะครับ ถ้ามีงานก็ให้ทำต่อนะครับ อ่า ก็จะมี คนเล็กคนใหญ่ว่างกันไปนะครับ ช่วงเวลาเลิกงานเนาะ เป็นน้ำใจ นะครับ แต่กลางวันตอนเช้าห้ามกินนะครับ ถ้ากินปุ๊บไล่กลับนะครับ ถ้ากินเหล้ามา มาดูปูน รอปั่นอยู่ ขัดมันนะนี่ ขัดมันนะครับนี่ แล้วปั่นมือนะครับ ไม่ต้องใช้เครื่องนะครับ ปั่นมือ ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบ เป็นแรงงาน เป็น handmade นะครับ ใช้มือทำอย่างเดียวเลยนะครับ นี่ครับ ดูเหล็กในชั้นครับ แน่นๆ ถ้าขาดปุ๊บเติมขาดเติมนะครับ ไม่มีให้ว่างนะครับ ชั้น ชั้นอาจจะน้อยไปนะครับ <laughs> ชั้นน้อยไปนะครับ ตอนนี้เหล็กเยอะมากนะครับ อ่า เราต้องมีทุกไซส์ทุกขนาดนะครับ ทั้งค้าส่งค้าปลีกนะครับ นี่จะเป็นพื้นเก่าแล้วมันเป็นร่องนะครับตอนเทมันมันติดเหล็กนะครับเลยไม่ได้ทำสักทีนะครับ เราก็เลยขายเหล็กให้หมด ได้จังหวะก็เทกันเลยนะครับ นี่รอให้มันแห้งก่อนท่านก็ปั่นปั่นมันนะครับ ขัดมันไปเรื่อยๆมันจะได้เงานะครับเวลา ทำความสะอาดมันจะง่ายนะครับสำหรับ ใครที่อยากเทพื้นแบบไม่ได้ปูกระเบื้องนะครับ แนะนำให้ขัดมันเลยนะครับ การทำความสะอาดมันจะง่ายนะครับ แล้วก็สวยด้วยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ รดน้ำนะครับบ่มปูนนะครับเพื่อความ มั่นคงนะครับ ให้สเต็งปูนมันเต็มที่นะครับ ให้มันเซ็ตตัวได้เต็มที่ ต้องบ่มน้ำ ให้รดน้ำด้วยนะครับถ้ามัน แห้งแล้วนะ เช้าเย็นนะครับ นี่ครับตอนที่ทำถนนมันก็แตก แตกตรงนี้นะครับแล้วก็ซ่อมแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวรอ ใช้รถมิกนะครับ ในจังหวะเดี๋ยวจะเทเลยนะครับ ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับมันยาวนะครับ มันยาวเราต้องเทให้ไวนะครับ แล้วมันเป็นพื้นรถเหยียบ ต้องใส่ไวเมตรนะครับ ไม่งั้น ไม่อยู่นะครับรถหนักวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ แต่ตรงนี้ วางของไม่เป็นไรนะครับแล้วอย่างมันมีพื้นปูนเก่านะครับ อ่ะว่ากันไปครับต่อเติมนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับปรับปรุง อันไหนที่มันดูสวยดูงามนะครับทำได้ก็ทำ อ่า มีจังหวะก็ค่อยขยับขยายนะครับเดี๋ยว ขยับขยายไปทีละนิดนะครับตามกำลังนะครับ อ่า ราคาเหล็ก อ่ะราคาเหล็กเตรียมขึ้นแล้วนะครับผม เพราะหลังจากอุทกภัยนะครับน้ำท่วมนะครับ อ่าเกิด อ่าความเสียหายเยอะ ขยับขึ้นแล้วนะครับใครที่จะสั่งรีบสั่งเลยนะครับ รีบสั่งเหล็กเลยนะครับไม่งั้น เสียดายนะครับบอกเลยนะครับ ตอนนี้ราคานิ่งนะครับเตรียมขยับขึ้นนะครับราคาถูกนะครับถูก อ่าสี่คูณสี่ก็เก้าร้อยนะครับตอนนี้จะขึ้นแล้วนะครับ จะขึ้นแล้วนะครับผม อ่าใครใครใครที่เตรียมจะสร้างช่วงออกพรรษาเนี่ยครับ สั่งไว้ก็ดีนะครับถ้าคำนวณ ได้นะครับสั่งไว้เลยนะครับแนะนำนะครับ ตอนนี้น้ำท่วมหลายพื้นที่นะครับ ยังไงเหล็กก็ความต้องการของตลาดสูงแน่นอนนะครับ อ่าอีกอย่างน้ำมันก็ไม่ลงนะครับ ราคาน้ำมันนี่ก็นิ่งเปี้ยเลยครับดีเซลเนี่ย มีแต่จะขึ้นนะครับ ยังไงราคาก็ไม่ลงแล้วนะครับบอกเลยนะครับตอนนี้ อ่าแล้วก็เกิดจากสงครามนะครับ ก็มีส่วนนะครับสงครามรัสเซียยูเครนนะครับ <coughs> ความต้องการแล้วก็ประเทศอ่าอะไรนะเกาหลีก็ โรงงานระเบิดนะครับ เกาหลีหรือญี่ปุ่นนะครับมีข่าว ตอนนี้ความต้องการของเหล็กเนี่ย เริ่มเยอะแล้วนะครับ อ่า ก็แนะนำนะครับใครที่เตรียมทำ อ่าก่อสร้างนะครับ จะสร้างบ้านต่อเติมทำโกดังนะครับแนะนำเลยนะครับ รีบสั่งจองเหล็กได้เลยนะครับ ถ้าไม่ มั่นใจก็สอบถามได้ครับเช็คราคากับฟาร์มเจริญทรัพย์นะครับยินดีนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่โทรมาสั่งเหล็ก นะครับ ทั้งหนองคายนะครับร้อยเอ็ดอุบลศรีสะเกษนะครับ มหาสารคามนะครับนี่ โคราช ครับ แล้วลพบุรีก็โทรมาวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับพี่ โทรมาเช็คราคาได้ครับแพงถูกก็ว่ากันไปนะครับไม่เป็นไรนะครับแต่ละพื้นที่มันราคาไม่เหมือนกันนะครับผม อ่ามันเป็นราคาตอนนี้ผมก็ให้ราคาหน้าปัจจุบันนะครับ อ่าทางเชียงรายขอบคุณนะครับที่ที่ เสนอราคา <coughs> เดี๋ยวผมจะเสนอราคาไปนะครับ มาเยอะเลยพี่แกจะทำร้านใหม่นะครับทำโกดัง อ่าเฮียที่เชียงรายนะครับบอกว่า อยากสาอ่าอยากขายเหล็กด้วยขายวัสดุก่อสร้างอ่ะจัดครับผมทำราคาให้นะครับ ตอนนี้ส่งได้ทั่วประเทศนะครับ รถผมอ่ารถรถขนขนส่งของเราพร้อม นะครับ อ่าทำการ อ่า จัดเตรียม เพื่อลูกค้าโดยเฉพาะเลยนะครับพอดีคุยกับเจ๊ ที่โรงงานในกรุงเทพได้นะครับว่าเออผมมีลูกค้าเยอะก็จะส่งตามออเดอร์ได้นะครับ สั่งเข้ามานะครับถ้าถ้า ถ้าไม่มั่นใจก็สอบถามก่อนนะครับราคาเช็คราคากันนะครับ อ่ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับทุกอ่าทุกคอมเมนต์นะครับ อ่า ร้านอาจจะเล็กๆครับบางที ไม่น่าเชื่อถือนะครับไม่เป็นไรนะครับแต่ขายของผมขายด้วยใจนะครับ มีอะไรก็ทักมานะครับผมขอบคุณมากครับฝากกดติดตามด้วยครับฟาร์มเจริญทรัพย์ สวัสดีครับ